สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมก็จะนำเทคนิคดีๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปวันนี้ผมจะบอกวิธีการลบไฟล์ cache ในแอป tiktok ของเรานะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือของเรานะครับผม นะครับก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาที่โปรไฟล์ของตัวเองก่อนนะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะแล้วก็ไปที่มุมบนขวามือนะครับขีดสามขีดนะครับผมแล้วก็มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับผม ให้คุณผู้ชมมาเลื่อนลงมานะครับจะเจอคำว่า cache และข้อมูล cellular นะครับจะเจอคำว่าเพิ่มพื้นที่ว่างนะครับคลิกเข้าไปเลย คุณผู้ชมจะเจอสอง choice นะครับ choice แรกก็คือ cache กับดาวน์โหลดนะครับ ก็คือ cache นะครับก็คือ ไฟล์ขยะนั่นเองนะครับก็คือเหมือนว่าคุณผู้ชมเล่นแอป tiktok ไปนานๆนะครับเล่นไปทุกวันนะครับทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนคราวนี้แล้วไม่เคยมาล้างไฟล์ cache นะครับไฟล์ขยะเหล่านี้ จะมารวมกันนะครับของผมนี่ไม่ได้ล้างนานแล้วครับ ก็คือ กินพื้นที่นะครับมีไฟล์ขยะนะครับถ้ามีไฟล์ cache เยอะเท่าไหร่นะครับเขาจะขึ้นมาเลยครับ สามสี่เจ็ดจุดสอง เอ็ม บี นะครับนี่คือไฟล์ ขยะของผมนะครับหรือไฟล์ cache นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับที่จะเพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือนะครับก็คือให้ล้างนะครับล้างไฟล์ cache ตรงนี้เลยนะครับแล้วกดล้าง นะครับผมก็จะได้พื้นที่คืนมานะครับ ผมก็จะได้พื้นที่คืนมาประมาณ สามเจ็ดสี่ เมื่อกี้นะครับผมหรือสามสี่เจ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการล้างไฟล์ cache นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่กับมือถือแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คืออันนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับแล้วพื้นที่มือถือใกล้เต็มก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับการเพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับแอป tiktok ด้วยนะครับผม แนะนำให้ล้างอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับไม่แนะนำให้ เก็บไว้นานๆเพราะว่ายิ่งเก็บนานๆก็ยิ่งกินพื้นที่ด้วยแล้วก็จะทำให้แอปเราไม่เสถียรด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือผลดีนะครับสำหรับการล้างไฟล์ cache ไม่มีผลเสียในการที่ว่าข้อมูลจะหายนะครับผมโอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปวันหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ